สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้ <coughs> ภารกิจวันนี้คือ ดูพ่อเพื่อนปูกระเบื้องเด้อที่พี่เพชรเลือกลายกระเบื้องมาแล้วก็เพื่อนพ่อเพื่อนกำลังปูอยู่ในครัว วันนี้ก็จะมีพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยกำลัง ก่อกองทรายอยู่เอาทรายขึ้นแล้วก็จะร่อนทรายเพื่อ ไป ผสมปูน ไว้ปูกระเบื้อง อืมส่วนลูกชายคนโตค่อยก็มาแล้วมันกับน้องคนเล็ก พี่โคก็อยู่นู่นพี่โถก็อยู่นู่น ไปวิ่งมาจะเหนื่อยแล้วนั่นนะ นี่ตอนนี้ก็ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูลายกระเบื้องกันเด้อ
แบบว่าองค์นี้คือไอ้ที่แบบว่า
นี่อันนี้คือกระเบื้องเด้อ ลายกระเบื้อง นี่เห็นไหม
เอ้ยปูกระเบื้องแผ่นใหญ่มาจับแผ่นน้อยคือจังหลอนมือเถอะ
ตอนนั้นพ่อมันปูแผ่นใหญ่เด้อพอมาปูแผ่นเล็กแล้วรู้สึกมันเบาๆมั้งค่ะ
ครับ มันเคยปูบักอาทิตย์หกสิบฝุ่นมันนั่น
แผ่น หกสิบปุ่นเนาะ
ในบ้านก็ห้าสิบ
พอมาปูแผ่นเล็กแล้วมัน
เออขึ้น
หลงเหลียงหลงเหลียง
วางแค่ไหนขึ้นจับมาง่ายๆนะ
มันเป็นบ่คุณเมื่อแบบ
ครับ
นี่นี่คือลายกระเบื้องที่พี่เพชรเลือกเด้อนี่ นี่ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ปูกระเบื้องให้อยู่ ปูกระเบื้องพื้นห้องครัวก่อนแล้วจากนั้นก็จะเป็นปูกระเบื้องเคาน์เตอร์เด้อ เคาน์เตอร์จะเป็นอีกลายหนึ่ง เคาน์เตอร์สำหรับไว้ทำ กับข้าวทำอาหารเราไว้โชว์นั่นแหละ นี่ลายกระเบื้องก็จะเป็นลายออก คล้ายๆไม้ปาเก้แหละแต่ ผสมกันคาราปาเก้กับบ่แมนคารา บ่แมนปาเก้ก็คือๆอยู่ ลายก็อยู่ประมาณนี้อันนี้ก็พี่เบลก็เป็นผู้ช่วยเด้อ วันไหนมา <coughs> นี่ นี่ ส่วนด้านบนก็ ระแนงฝั่งนู้นก็ติดเรียบร้อยแล้วเด้อติดระแนงใส่ประตูประตูด้านข้างตรงนี้ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ปิดประตูแล้วประตูเป็นประตูโครงเหล็กเด้อโครงเหล็ก เพราะว่าอากาศจะได้ถ่าย เวลานั้นลมจะได้ โกกมันจะได้ไม่ร้อนอบอ้าว นี่อันนี้คือแนวด้านหน้าเด้อนี่ เดี๋ยว <coughs> เขาบอกว่าถ้าลงสีเสร็จจะจะเป็นอะไรที่ สวย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถ เวลากลางวัน รถไม่อยู่แล้วก็เวลาเผื่อเราขายกับข้าวแล้วนะขายอาหารแล้วก็จะเป็น ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับส่งอาหารเด้อนี่เดี๋ยวพ่อก็จะทำให้อยู่แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ เพิ่นมีภารกิจปูกระเบื้องก่อนกระเบื้องให้เสร็จแล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆ นี่แต่ตอนนี้ก็ นู่น เข้ามาแล้วหมดตึ๊บมาแล้วคุณนะพายุเข้า หลายวันอยู่เด้ คุณนะเบิ้งไปก็มืดตึ๊บ คาดว่า บ่หลอดดอกไทยกันก็พี่เบลมาว่านนะเฝ้าแลนเบิดหันเลย ย่านบ่ท่านฝน ตกมาปอกแปกปอกแปกปอกแปกหนึ่งเหมือนกัน นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละ เย็นนี้ก็ลุ้นกันว่าสิตกแห้งปะ นี่เห็น นี่ตอนนี้หลังจากที่เรา ยำ นั่นแล้วเมื่อเช้าพี่เพชรก็ไปใส่ไว้อีกเด้อนะเผื่อเพิ่นเข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไร นี่แล้วก็ ต้นไม้ที่พี่เพชรลงไว้ก็ นี่ บานแล้วหนึ่งดอก อันนี้เขาเรียกดอกชบาเด้อ น่าจะใช่ดอกชบาเพราะว่าชบาสีขาวเพชรปลูกไว้หลายสีอยู่เด้ มีสีส้มสีขาวนี่ต้นไม้แนวต้นไม้เราก็จะยาวเรียงไปนู่น แล้วก็จะพยายาม ปลูกไปเรื่อยๆให้เพื่อนยาวไป เป็นแนวตามนู่นไปยาวไปนู่นไปนู่นไปนู่นให้จนถึงสุดไอ้นั่นเรา ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อไปแล้วเด้อ